สวัสดีครับ นี่คือรายการที่ทำให้รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่
ใครเบอร์หนึ่ง
ง รายการใครเบอร์หนึ่ง Who is number one เกมการแข่งขันที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องของผู้หญิงผู้ชายก็ทำได
โอ้
้
ยเรื่องของผู้ชายล่ะผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้กันนะคะ
แหมเอาละครับในวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราจะมาพิสูจน์ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ยอมแพ้กันแน่นอน
โอ้โหแขกรับเชิญในชั้นมานี่สู้ตายเลยนะคะสองคน
อ้าวมาสิครับ
มาเลยไหมคะฝ่ายหญิงของเรานะคะคุณหนูเล็กและก็คุณแอร์ค่ะ
เอามาเลยฮะ ส่วนฝ่ายชายไม่น้อยหน้าครับคุณเจมส์และคุณนิว
วันนี้เราถามเรื่องนี้กันดีกว่ามีใครซ่อมของใช้ในบ้านเองบ้างถามฝั่งหญิงก่อน
นี่ คือปกติเวลาฝาแป้งเราแตกอย่างเงี้ยเราก็ติดกาวนะนั่งติด
อ๋อคุณไม่ทิ้งเหรอคุณติดกาว
กาว ไม่ทิ้ง
ว้ายทำไมงกอย่างนี้ล่ะคะคุณ
อันนี้ อ้าว ดี
อ้าว
เอาอันนี้ดีนะเผื่อบางทีมันใช้ไปนิดเดียว
เขาเรียกประหยัดประหยัดพี่ประหยัด
เดี๋ยวนะงงมากแตกแต่ฝาแล้วจะทิ้งทำไมอะคะคุณ
อ้าวคุณนี่ฉันเนี่ยแตกบ่อยมากเลยแป้งอ่ะพอลูกเล่นใช่ป่ะพอแตกปุ๊บฉันก็ทิ้งพออีกทีมาหาอ้าวทำไมไม่ทิ้งกระจกทำไมทิ้งแป้งวะ
ฮะ ซ่อม ไหวไหมเรา
ทิ้ง
ไหวไหม
นี่คุณพี่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรบัตรกีเหรอ
บักกี้
รู้จัก
เอาไว้แบบเชื่อมสายไฟเชื่อมวงจร
นั่งดูพ่อทำครีมปากจิ้งจงปากจิ้งจกประจงประแจรู้จักหมด
รู้จักหมด
โอ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป
รู้หมดทุกอย่าง
ฟังไปทางนี้เงียบเลยเคยซ่อมอะไรเองบ้างในบ้าน
เราอย่ายอมเราอย่ายอมอุปกรณ์ของผู้หญิงเรารู้จักอะไรบ้าง
ผมนี่เป็นมือล้างอันดับหนึ่งพวกการแต่งหน้าจะมีพวกแปรงอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมล้างหมดเลย
ทำไมคุณถึงล้างครับ
เมียใช้ครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าอุปกรณ์ผู้หญิงอ่ะไม่เหมือนการซักล้างเหมือนของผู้ชาย
ครับ
สมมติเราไปทำความสะอาดพวกรถยนต์อะไรอย่างงี้เราล้างแบบจริงจังเลยปั๊บปั๊บปั๊บผู้หญิงไม่ได้นะผู้หญิงเนี่ยเอาแปรงมาปุ๊บคุณต้องแบบเอาน้ำปอดผ่านมือแล้วก็ต้องคนคนคนเอาง่ายๆเลยตั้งแต่เป็นคนใช้ของภรรยาผมว่าผมไปนั่งสมาธิง่ายกว่าเยอะเลย
แรงๆได้ สามี
นิวเป็นหนุ่มโสดนิวมีประสบการณ์อะไรที่แบบว่าต้องทำ ในเรื่องที่ผู้หญิงเขาเป็นคนที่ควรจะต้องทำบ้างไหม
ทำอาหารผมทำอาหารเองแล้วก็ถ้าล้างจานได้ผมก็ล้าง
แล้วเรื่องของผู้ชายทำไหมซ่อมเติมอะไร
ล้างได้ ทำ
เฮ้ยคุณ
ก็ทำได้ครับ
อยากรู้ไงบางคนผู้หญิง
ไม่ตามไอจีน้องนิวเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ลงดิ่งยันใต้สุดมหาสมุทรยันขึ้นนู่นภูเขาแอลป์เขาเข้าไปหมดแล้วคุณเวลาเดินขึ้นป่ายังไงเขาต้องมีโต๊ะมีนั่งทำอาหารเองมันโอ้ยโอ้ยโอ้อุปกรณ์เขาเยอะทำไมไม่ตอบเองอะเราอะ
พูดได้ยัง
ได้
ฝ่ายเราสองคนนี่ดูจะรอด แต่ฝ่ายทางบ้านน่ะ
ทำอะไรเป็นบ้างหรือเปล่า
ต้องบอกว่าผู้แข่งขันทางบ้านไม่รู้รอดหรือเปล่า เราไปดูกันดีกว่า คุณไอศครีมแล้วก็คุณภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามต่อเลย
ถามเลย คุณเก่งอะไรเรื่องด้านซ่อมอะไรในบ้านบ้างไหมคะ
ผมไม่ค่อยได้ซ่อมเองเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องผู้หญิงแล้วผมถนัดเลย
อะไร
คุณน้าของผมเนี่ยเป็นช่างเสริมสวยบางทีผมจะเป็นลูกมือ ไม่ว่าจะเป็นไดผมแต่งหน้าทาปากทรงผม ยกตัวอย่างอย่างผู้ชายอย่างผมนะฮะเวลาจะออกบ้านสักทีเนี่ยถ้าไม่เป๊ะผมไม่ออกนะ
ดู
ดูเขาดินี่ดู
มาก
นี่ดูนี่นะ เขาแต่งตัวหล่อกว่าพิธีกรอีก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ลูกยังเล็กพี่ร้อนเงิน
ถามทางนี้ดีกว่า
ทำไมชื่อไอศครีมครับ
ตอนแรกชื่อไอซ์ค่ะ เห็นคนมีสองพยางค์ก็อยากมีสองพยางค์บ้าง
ชื่อเหมาะมากเลยกับการเป็นผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะก็เหมือนไอศครีมที่ไม่กินก็ละลายค่ะลองกินดูค่ะ
ชอบ
ชอบแอร์มาดูหิวตลอดเวลา เอาอย่างนี้ดีกว่าครับวันนี้เรามาดูกันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายใครจะเป็นเบอร์หนึ่งทีมไหนจะเป็นทีมผู้ชนะ รับเงินรางวัลกลับบ้านไปแต่ก่อนอื่นเบนซ์มีของดีๆมาฝาก
ถูกต้องค่ะต้องบอกว่ามีของดีอยากบอกต่อค่ะวันนี้นะคะต้องถามว่าใครชอบเข้าครัวทำอาหารน้องนิวแน่นอนเรามีอุปกรณ์ใหม่ๆในการหั่นในการช่วยซอยขยันซอยไหมคะบ้านนี้
โอ้โห
นี่
เลยไปเลย
เดี๋ยวไม่ต้องถามเขาแน่จริงถามทางนี้ ไม่ต้องลามไปบ้านอื่น
ที่ถามเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราเนี่ยซอยอาหารไม่เก่งซอยผักหั่นผักไม่ละเอียดเดี๋ยวนี้มันมีตัวช่วยที่ทำให้การหั่นหรือการซอยของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์มันเป็นอะไร
ช่วงของดีบอกต่อช่วงที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆไอเทมเจ๋งๆสำหรับงานบ้านงานครัวรับรองว่าถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอนวันนี้จะเป็นของอะไรเจ๋งแค่ไหนเราพร้อมบอกต่อกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ย กรรไกรอ่ะมันจะมีคู่เดียวอันนี้มันมีหลายชั้นเห็นป่ะเห็นป่ะ
แล้วมัน
เจ๋งอะ
ดูไม่อันตรายด้วย
พี่มิกทำ
สมมติหั่นครึ่งหนีบเข้าอย่างนี้
ใช่ปกติอ่ะกว่าเราจะหั่นได้
ดีจังเลยอ่ะ
ดีจังเลย
อันนี้เราก็ซับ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 นี่มีแปรงเขี่ยออกมาด้วยค่ะถ้ามันติด
หอมซอย
นี่มีแปรงเขี่ย
คิดดูสิเบนซ์หอมมันยังได้ซอยเลยอะเบนซ์
ส่วนอันนี้
เป็นสำหรับอะไรคะเนี่ย
เป็นมีดที่มีเขียงในตัวชีวิตง่ายไหมนี่หั่นแล้วก็ลงไปเลยอย่างงี้ จะได้ไม่ต้องโดนมืออย่างงี้
และที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องเสี่ยงบาดมือด้วยไง
ใช่
ร่อนห่างแตงกวาอันนี้
ใหญ่จัง
ใหญ่จังอุ้ย
ไม่มันจะเข้ายังไงอะ โอ๊ยแอ
เดี๋ยว
ไงอะ
นี่ไง
ใหญ่เกินไป
สมมุตินะ
อุ้ย
อย่างนี้เลย
อันนี้เรียกว่าเป็นมีด 2 in 1 ใช้ง่ายเลย สามารถหั่นได้ประหยัดพื้นที่ครัวเพราะบางคนเขาไม่มีเขียงขี้เกียจล้างอะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วก็ขี้เกียจล้างค่ะก็อันนี้ก็สะดวกนี่ก็เป็นของเด็ดๆที่เอามาฝากกันคราวหน้าจะมีอะไรเด็ดก็ติดตามเอาละกัน
โอเค ประจำที่
ตอนนี้ทั้งสองทีมน่าจะพร้อมกันแล้วนะคะพบกับเกมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
เกมแรกของเรานะครับก็คือเกมเลือกสักอย่าง
และนี่ก็คือเกมเลือกสักอย่างเราจะมีคำถามมาถามพวกคุณทีละคนในหนึ่งคำถามจะมีให้คุณเลือก2คำตอบมีเวลาคนละ30วินาทีรวม90วินาทีเลือกคำตอบที่ถูกให้ได้มากที่สุดทีมไหนตอบได้มากกว่าก็จะชนะไป
เกมนี้ยากอ่ะทำไมอ่ะเพราะว่าเป็นคนเลือกอะไรไม่ได้อ่ะเวลาไป
มีสิทธิ์เลือก
คือแบบเวลามีผู้ชายหล่อๆอย่างเงี้ยเลือกไม่ได้อยากได้ทั้งสองคน
คำถาม
ค่ะ
และเขาอยากได้เราไหม
ก็บางทีอะไรอะไร พ่อด่า
ไม่เคยรักเสมอ
อย่าใจร้ายกับน้องแต่ดูแววความพร้อมนี่ฉันว่าฝ่ายหญิงน่าจะพร้อมกว่า
อ๋อโอเคงั้นให้ฝ่ายหญิงเริ่มก่อนไหมครับ
ให้ฝ่ายหญิงเริ่มก่อนเลยดีกว่า
มา
หนูเล็กมาเลย
หมวดสำหรับทีมหญิงในวันนี้คือหมวดเครื่องมือช่างซึ่งเป็นงานถนัดของคุณผู้ชายทีมหญิงจะรู้จักกันบ้างหรือเปล่าไปดูกันเลย
อย่าลืมนะครับมีเวลา30วินาที เริ่มอะไรใช้ขันน็อตครีมหรือประแจ
ครีม
อะไรใช้ตัดสายไฟครกหรือครีม
ครีม
ขันสกรูใช้น็อตหรือไขควง
ไขควง
ซ่อมโต๊ะกินข้าวใช้ค้อนหรือซ่อม
ซ่อม
อะไรใช้วัดไฟฟ้าไขควงวัดไฟไขลานวัดไฟ
ไขควงวัดไฟ
ครีมใช้ตัดลวดคือครีมปาดนกแก้วหรือครีมปาดนกยูง
ครีมปาดนกยูง
เชื่อมบัดกรีใช้หัวแรงหรือหัวขวาน
หัวแขวน
เจาะรูเล็กๆใช้
อะไรอ่ะ พี่อะหนูบอกแล้ว หนูตื่นเต้นอะ
เราใช้อะไรซ่อมโต๊ะนะเมื่อกี้
ซ่อมโต๊ะกินข้าวใช้ค้อนหรือซ่อม
ซ่อมซ่อมซ่อม
เอาซ่อมไปซ่อมโต๊ะเหรอ
คุณพ่อคะขอเล่นใหม่เล่นใหม่
เล่นใหม่อีกทีได้ไหม
แล้วเมื่อกี้ครีมปากนกยูงมีเหรอ
ไม่มี
แล้วครีมปากนกแก้วมีเหรอ
มี
อันสุดท้ายอะไรหัวแขวนอะไร
หัวแขวนหัวแขวนเลือก
เชื่อมบัดกรีที่แอร์พูดเมื่อกี้ใช้หัวแร้งหรือหัวแขวน
อ๋อหนูตอบว่าหัวแขวนหัวแขวนหัวแขวน
เชื่อมบัดกรีใช้หัวแร้งหรือหัวขวาน
หัวแขวน
พี่ผสมกันเลยไงพี่เลือกไม่ได้ไง
แขวนขวาเลย
ตื่นเต้นมากเลย
หนูเล็กแม้จะตื่นเต้นตกใจไปบ้างแต่ก็ตอบถูกไปไม่น้อยมาดูแอร์ตัวแทนคนที่2ของทีมกันบ้างว่าจะทำได้กี่ข้อ
พร้อมนะ30วินาที เริ่ม คีมใช้ตัดสายไฟคือคีมปากจิ้งจกหรือคีมปากจิ้งจอก
ปากจิ้งจกค่ะ
คีมที่ใช้ตัดลวดคือคีมปากตะกรวดหรือคีมปากจระเข้
ปากจระเข้ค่ะ
อุปกรณ์ยกรถคือแม่ยกหรือแม่แรง
แม่แรงค่ะ
เครื่องมือขันน็อตคือประแจเลื่อนหรือประแจไหล
ประแจเลื่อยค่ะ
วัดระยะใช้ตลับเมตรหรือตลับฟุต
ตลับเมตรค่ะ
เวลาปีนขึ้นที่สูงใช้บันไดลิงหรือบันไดชะนี
บันไดลิงค่ะ
ใช้ค้อนตอกตะปูหรือประตู
ตะปูค่ะ
เปลี่ยนยางรถใช้ประแจกากบาทหรือประแจวงกลม
กากบาทค่ะ
โทษนะครับคุณเป็นดาราหรือว่าคุณเป็น dealer ขายอะไหล่รถยนต์ครับ
อยู่กับคุณพ่อ อยู่คุณพ่อ
ดูไอศครีมดีกว่า เพราะว่าไอศครีมก็ซ่อมอะไรเอง
พร้อมนะ เริ่มขัดผิวเหล็กใช้ตะไบเหล็กหรือตะไบเล็บ
ตะไบเหล็ก
ตอกและงัดตะปูใช้ค้อนหงอนหรือค้อนไก่
ค้อนหงอน
อุปกรณ์ทำให้หน้าไม้เรียบคือกบใส่ไม้หรือเขียดใส่ไม้
กบใส่ไม้
กระดาษขัดผิวให้เรียบคือกระดาษหินหรือกระดาษทราย
กระดาษทราย
เลื่อยที่ตัดไม้เรียกว่าเลื่อยอนันดาหรือเลื่อยนันดา
เลื่อยนันดา
หลอดประหยัดไฟเรียกว่าหลอดตะเกียบหรือหลอดตะแคง
หลอดตะเกียบ
วัดไม้10 ฟุตใช้ตลับเมตรหรือตลับฟุต
ตลับฟุต
เครื่องยนต์มีนมหนูหรือนมแมว
หนูนมหนูลูก นมหนูเครื่องยนต์มีนมหนูหรือนม
หนู
ข้อนี้นะถ้าหนูตอบง่ายๆเลย
อะไร
นมหมานมหมา
ไม่มี
ตอนเอารถไปซ่อมช่างหาแทบตายพี่คะนมหมาหนูเสียค่ะ
เขาตอบมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ16 ข้อ
โอ้ ตอนเนี้ยเรื่องคำตอบเนี่ยไม่กลัวหรอกกลัวคำถาม
ผู้หญิงก็โดนพวกเครื่องมือไปแล้ว
เราเนี่ยจะต้องเจออะไรแปลกๆของผู้หญิง
เครื่องสำอางแน่ๆผมว่า
ในเกมแรกทีมหญิงได้โชว์ความเจ๋งไปแล้วไม่รู้ว่าทีมชายจะงัดไม้ไหนมาสู้ไปดูกันเลย
คนแรกเลย
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
อยากให้พี่หนูเล็กเป่าหัวไหมครับ อยากให้พี่หนูเล็กเป่าหัวไหมครับ
อย่าเลย
อย่า
ทำกันเอง
อย่าเป่าเลย
คนละทีม
ต้องให้คน
ไม่เกี่ยวคนละทีม
เป่าเอง
พี่ดิว
เอาให้ชุ่ม
ครับ
เอาให้ชุ่ม
ไม่ต้องแล้ว
โอ้
โอเคนะพี่โอเคแล้วนะไม่ต้องแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
30 วินาที เริ่มอะไรใช้ผัดผักตะหลิวหรือตะไบ
ตะหลิว
อะไรใช้นึ่งข้าวเหนียวหวดหรือหาบ
หวด
อะไรใช้หั่นหมูเขียงหรือมีด
มีด
อะไรใช้นึ่งปลาเศร้าหรือซึ้ง
ซึ้ง
ตักแกงออกจากหม้อใช้กระสวยหรือกระบวย
กระบวย
อะไรใช้รองหั่นหมูครกหรือเขียง
เขียง
ตักข้าวกินใช้ช้อนหรือชาม
ช้อน
เวลาอบขนมใช้เตาอบหรือเตาหลอม
เตาอบ
ตวงแป้งหนึ่งถ้วยใช้ถ้วยตวงหรือช้อนตวง
ใช้ช้อนตวง
ตวงแป้งหนึ่งช้อน
ดูดีพี่ดูดีดูดี เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะใช้ชามตักข้าวกินแล้ว
ครับ
ตักข้าวกินใช้ช้อนหรือชาม
ช้อน
คนเวลาหิวไงกลับบ้านหม้อหุงข้าวเขาใหญ่ ทัพพีมันหลายช้อน
ไม่ได้
เอาชามเนี่ยตักป๊อบขึ้นมากินข้าวเลย
ครับ
คุณทำไมพวกคุณไม่เข้าใจอะไร
ใช่
คุณเคยเห็นหม้อหุงข้าวกองถ่ายไหมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวไม่เถียงให้ตัวเองว่ะ
กำลังคิดอยู่ว่าเอาถ้วยตักข้าว เกิดมาไม่เคยเห็นแต่ตอบได้ยังไง
เก่งนะ
นิวมาเลยดีกว่านิวมา
ครับผม
ตัวท็อปผมตัวท็อป
พี่อย่าพึ่งไปว่าอย่างนั้น
เหมือนกันนะนิว
ครับผม
พร้อมนะครับ
ครับ
เริ่มอะไรใช้ทอดปลากระทะหรือกระท้อน
กระทะครับ
เวลาตำน้ำพริกใช้ครกหรือเขียง
ครกครับ
เวลาตำน้ำพริกใช้สากหรือเสียม
สากครับ
เวลาตำน้ำพริกใช้คราดหรือครก
ครกครับ
เวลาตีไข่ใช้ตะกร้าหรือตะกร้อ
ตะกร้อครับ
ร่อนแป้งทำขนมใช้กระชอนหรือกระชาย
กระชอนครับ
เวลานึ่งซาลาเปาใช้ลังถังหรือลังถึง
ลังถึงครับ
นวดแป้งมันสำปะหลังใช้ไม้นวดหลังหรือไม้นวดแป้ง
ไม้นวดแป้งสิครับ
อะไรใช้กันเปื้อนผ้าคีริ้วหรือผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนสิครับ
อะไรเอาไว้ใส่น้ำเหยือกหรือหยวก
เหยือกสิครับ
หมดแล้ว
คุณ ยังไง ยังไงเคลียร์เลย
ว่าไงครับคุณหนูเล็กครับ
เขาตอบคนเดียวเขา10 ข้อ พี่ยังไงอะ
อยู่ที่เดียวกันนะมึงอะ
แหมแหมดีใจหนักมากเลยนะคะทีมชาย ยังเหลือคุณภูมิ ตัวแทนจากทางบ้าน จะทำได้ดีอีกคนหรือเปล่า เดี๋ยวรู้เลย
30 วินาที 10 ข้อเหมือนกัน เริ่มอะไรเอาไว้ทำอาหารเตาแก๊สหรือเตาปูน
เตาแก๊ส
เก็บอาหารสดได้นานในตู้เย็นหรือตู้ดิเลก
ตู้เย็น
กรอกน้ำใส่ขวดใช้กลวยหรือกรอง
กล้วย
คดข้าวใช้หม้อหรือทัพพี
ทัพพี
เครื่องคั้นน้ำมะนาวใช้คั้นมะนาวหรือมะพร้าว
คั้นมะนาว
ปอกหมอนทองใช้หมอนหรือมีด
มีด
ปอกเปลือกแอปเปิลใช้มีดคว้านหรือมีดปอก
มีดปอก
ต้มเนื้อให้เปื่อยใช้หม้อแปลงหรือหม้อแรงดัน
หม้อแรงดัน
ที่บดกระเทียมเอาไว้บดกะทิหรือกระเทียม
กระเทียม
ย่างกุ้งใช้ตะแกรงหรือตะแคง
ตะแคง
เชิญคุณเบนซ์สรุปคะแนนครับผม
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ ฟังดีๆนะฝ่ายหญิง
ผู้
ชายทำไม่ได้ 27 ข้อค่ะ
ดังนั้นนะครับในเกมนี้นะครับฝ่ายชายเป็นฝ่ายชนะสะสมไปก่อนเลย1 คะแนน
คะแนนเองแค่หนึ่งคะแนน
โอ้แค่หนึ่งคะแนน
แค่หนึ่งคะแนนอ่ะไร้สาระ
ยังมีอีกหลายคะแนน
เอาอีกรอบไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เปลี่ยนคำถาม
เอางี้นี่เพิ่งจบไปเพียงแค่เกมแรกนะครับยังเหลืออีก2เกมเดี๋ยวเรามาดูกันผู้หญิงหรือผู้ชายใครเบอร์หนึ่ง
แค่เกมแรกก็สนุกและฟาดฟันกันขนาดนี้แล้วเกมต่อไปจะขนาดไหน น่าเสียดายที่วันนี้เวลาหมดซะก่อนพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อว่าทีมหญิงหรือทีมชายใครจะเป็นฝ่ายชนะในรายการใครเบอร์หนึ่ง Who is number one
คุณเห็นหน้าต่างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ของเนี่ยมันจะมาจาก3ทิศถ้ามันมาจากข้างบนล่างคุณก็กระโดดปุ๊บแล้วคุณก็มองตาม
ให้มันเห็นได้นานที่สุด
ถูกต้อง
ตาเราใช้เป็นประโยชน์เราต้องกระโดดไม่ต้องไปใช้แรงอันนี้คือใช้ตาแล้วก็สมอง
ยังไงฮะถ้าของจากซ้ายไปขวา และถ้าจากข้างล่างขึ้นข้างบน
แล้วถ้าเกิดของจากข้างในมาหาเรา